สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูยำขมิ้นขาว มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำเนื้อสัตว์ทั้งหมดของเราลวกให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งพี่ดาลวกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำยำค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะ ละลายน้ำตาลกับน้ำปลาก่อนค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบพี่ดาชอบน้ำตาลปี๊บค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมมากกว่านะคะ พอเรามั่นใจนะคะว่าน้ำตาลของเราละลายดีค่ะ ใส่พริกขี้หนูค่ะ จากนั้นใส่มะนาวค่ะ ใส่มะนาวลงไปเสร็จนะคะ ก็คนค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นชิมรสชาติดูค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ พอรสชาติได้ที่นะคะ ใส่หมูบดค่ะ แล้วก็กุ้งลวกลงไปนะคะ อันนี้เป็นหมูบดลวกแล้วก็กุ้งลวกนะคะ ตามด้วยหอมแดงซอย ขมิ้นขาว แล้วก็ผักชีค่ะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พี่ดาแนะนำว่าอย่าให้เผ็ดมากนะคะ เอาเผ็ดพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเผ็ดมากก็จะไม่ดีต่อร่างกายค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูสุขภาพค่ะ ขมิ้นขาวมีประโยชน์มากนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติอีกครั้งนะคะ พอรสชาติได้ที่นะคะ ก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำขมิ้นขาว ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆและดีต่อสุขภาพค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ